อย่างแบบโอ้โหร่มเย็นละ
ครับ
นะ ก็อยากจะ ผู้ชมนะหมายถึงว่าที่ยัง คิดไม่ได้อะไรเงี้ยนะถ้ามาคิดได้เหมือนผมตอนนี้เนี่ย <laughs> บางทีมันอาจจะสายเกินไปแล้วเนี่ยนะแต่ทีนี้ก็อยากจะบอกว่า
ครับ
ก็มันอยู่ที่สติของเรา
ครับ
จิตใจของเราถ้ามั่นคงทุกอย่างในการกระทำความดีเนี่ยทุกอย่างก็ดีไปหมดนะฮะ
ครับคุณอรสมเป็นนักเขียนสารคดีบอกให้แนะนำอย่างนั้นตกลงสาระและคดีของชีวิตนี่คืออะไรฮะ
ถ้าสำหรับตัวเองเนี่ยนะคะ
ครับ
สิ่งที่คิดว่าเป็นแก่นเป็นแกนของชีวิตเนาะ
อืม
ก็คือความรักความเมตตา
ครับ
ในเพื่อนมนุษย์นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้เนาะ
ครับ
เพื่อสิ่งนี้แล้วก็เรารู้สึกว่า มันทำให้เราเนี่ยกล่อมเกลาเรานะคะให้เราเนี่ยละเอียดอ่อนขึ้นร่มเย็นขึ้นแล้วก็อ่อนโยนขึ้นแล้วก็เราเบิกบานกับชีวิตได้
อืม
มากขึ้นนะคะ
ครับคุณหมอวันนี้คุยกันออกรายการโทรทัศน์ไม่ต้องมีคนมาเยี่ยมก็สามารถคุยสื่อสารกันได้ไม่ต้องใช้นกหรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ส่งสารกันได้
ค่ะ
คุณหมออยากจะพูดอะไรกับคนที่มีพระคุณกับคุณหมออยากพูดอะไรกับคนที่คุณหมอรักฮะ
ก็คือ ต้องขอบพระคุณที่ให้ความรักให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมตอนนี้ก็ปรับตัวได้สบายก็อยู่ที่นี่ได้อย่างสบายไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
ครับ
ก็จะตั้งหน้าตั้งตา ทำความดีต่อไปครับ
ครับ คุณวสันต์อยากพูดอะไรครับ
ก็ อย่างผมเนี่ยยังมีความหวังอยู่
ครับ
นะฮะ ก็อยู่ที่ฟ้าจะประทานหรือเปล่า <laughs> คือถ้าโอเคผม แต่ณเวลานี้ก็อยากจะ ขอบคุณนะครอบครัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดติดคุกเนี่ยนะ
ฮะ
ก็คือ คุณแม่พวกพี่น้องภรรยา แล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ดูแลเนี่ย ก็ อยากจะกราบขอบคุณเขานะ ใกล้ปีใหม่แล้วนี่ก็ยังไงก็ตัว ไม่ได้ไปอวยพรข้างนอกแต่ส่งจิตใจไป
ครับ
<laughs> ครับ
ฮะ
ไม่ต้องส่งนกไปนะ
ผมสายตรงฮะ
คุณอรสมเข้ามานั่งคุยในนี้อยู่ในเรือนจำอิสรภาพไม่ค่อยมีแหละครับถึงที่สุดแม้จะมีอิสรภาพทางใจก็ตามทีนั่นถ้าพูดกับคนที่มีอิสรภาพข้างนอกทั้งทางกายและทางใจได้วันนี้อยากพูดอะไรฮะ
ค่ะ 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 ก็อยากจะบอกเขาว่าใช้อิสรภาพของคุณที่มีเนี่ยให้คุ้ม
ครับ
นะคะให้คุ้มค่าแล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าของอิสรภาพที่คุณมีแล้วก็ใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่นให้มากด้วยค่ะ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับและนี่คือบทเรียนของชีวิตคือความหมายคือนิยามของอิสรภาพและแท้จริงแล้วสาระของชีวิตนั้นคืออะไรคิดว่าเรื่องราวการสนทนาต่อเนื่องกันมา2วันในรายการตอบโจทย์คงเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับชีวิตในปีใหม่สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมพิญโยไตรสุริยธรรมาและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ให้เราต้องพราก ต้องจากเธอไกล มาอยู่บางขวางห้างวางหัวใจ ทุกทนมองไม่ สดใสไม่มี ร่างกายถูกขัง ความหวังสูญสิ้น หัวใจยังบิน ไปสู่เสรี ฝากใจคืนคมบ่มแสงระวี ขอเธอคนดี ให้มีโชคชัย